มั่นคงปลอดภัย แอท โพลีแปดแปด โตมากับนักเตะตอนที่ ห้า นะครับ หากจะพูดถึงสุดยอดนักฟุตบอลในยุคมิลเลนเนียมที่เป็นไอคอนของวงการ หนึ่งในเทพเจ้าแห่งวงการลูกหนัง ศิลปินบนฟลอร์หญ้าผู้ร่ายมนต์สะกดคนทั้งโลกด้วยการบรรเลงวาดลวดลายฝีเท้าได้ราวกับว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวกับลูกฟุตบอล ชื่อเดียวที่ปรากฏขึ้นในใจของใครหลายๆคน คงหนีไม่พ้นเขาคนนี้ Ronaldinho ตำนานของเขาในเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลเริ่มขึ้นที่เกรมิโอสโมสรในบ้านเกิดของเขาเอง บทแรกของตำนานก็เริ่มขึ้นหลังจาก หก ปีให้หลัง หลังจากที่เขาได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนของเกรมิโอ เขาในวัย สิบสาม ปีทำประตูให้ต้นสังกัดเอาชนะทีมร่วมเมืองไปถึง ยี่สิบสาม ประตูต่อศูนย์ โดยเขาเป็นผู้บันดาลสกอร์ทั้งหมดด้วยตัวของเขาคนเดียว จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เขาจึงถูกเรียกตัวติดทีมชาติบราซิลชุด ยู สิบเจ็ด แล้วเขาก็ได้วาดลวดลายที่เกินอายุจนพาบราซิลชุดเด็กเถลิงแชมป์โลกได้สำเร็จ จนในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เขาก็ได้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ให้กับเกรมิโอภายใต้การทำทีมของกุนซือเอดินโย อีก สอง ปีถัดมา เมื่อฝีมือชื่อเสียงได้สุกงอมหอมหวานส่งกลิ่นเย้ายวนเหล่าสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป ในที่สุดเขาก็ได้ลัดฟ้ามาโชว์ของในแผ่นดินยุโรป โดยต้นสังกัดแรกของเขาก็คือทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง แต่ด้วยสภาพแวดล้อมความแตกต่างทางสภาพสังคมในเมืองฝรั่งเศส เขาก็เป็นเคสนักเตะที่มีปัญหาในการปรับตัว โดยปัญหาส่วนใหญ่ก็คืออาการที่หลงแสงสีและเริงราตรีทำให้เขาไม่สามารถงัดฝีเท้าออกมาช่วยต้นสังกัดได้อย่างที่คาดหวัง บอลโลกปี สองพันสอง ที่เกาหลีกับญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ การแจ้งเกิดของดาวดวงใหม่ก็เกิดขึ้น เมื่อ Ronaldinho และรุ่นพี่อย่างโรนัลโดและริวันโดผนึกกำลังสามประสานพาบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่ ห้า มาครอบครองได้สำเร็จ โดยลูกยิงฟรีคิกใบไม้ร่วง จากกรอบขวาพาอังกฤษตกรอบนั้นยังถูกเล่าขานเป็นหนึ่งในตำนานลูกตั้งเตะที่ดีที่สุดลูกหนึ่งของโลกอีกด้วย ด้วยผลงานอันโดดเด่นเฉิดฉายเป็นประกายปิ๊บปั๊บปีต่อมาบาร์เซโลนาก็ไม่รอช้าเซ็นสัญญาเจ้าหนุ่มคนนี้มาด้วยสนนราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติสโมสรณเวลานั้นอีกด้วย และในถิ่นคัมป์นูนั่นเองก็เป็นที่ที่พาเจ้าเหยินน้อยไปสู่จุดสูงสุดอาชีพนักฟุตบอลและตัวเขาก็ตอบแทนราคาค่าตัวด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าสองสมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งสมัย พ่วงด้วยรางวัลส่วนตัวอย่างบัลลงดอร์อีกหนึ่งสมัยเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของนักฟุตบอลอีกด้วยครับ ฉะนั้นเมื่อเทพเจ้าแห่งโลกฟุตบอลประทานพรสวรรค์ขั้นสูงสุดให้กับเขา ก็ไม่ลืมที่จะมอบจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของอาชีพนักฟุตบอลนั่นก็คืออาการบาดเจ็บหลังจากปี สองพันแปด เป็นต้นมาราชาลูกหนังคนนี้ก็ฟอร์ม drop ลงอย่างเหลือเชื่อ สาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากการปาร์ตี้และดื่มด่ำในยามค่ำคืน ประกอบกับฟอร์มอันร้อนแรงของนักเตะรุ่นน้องอย่างลีโอเนลเมสซี่ที่เขาเองก็มีส่วนช่วยผลักดันมาตลอดทำให้เขาตัดสินใจออกจากถิ่นแคมป์นูไปในปีนั้น และในปีนั้นเองเขาก็ย้ายไปอยู่กับ เอ ซี มิลานยอดทีมแห่งแดนมักกะโรนี และแม้ฟอร์มจะไม่กลับมาเปรี้ยงปร้างอย่างเดิมด้วยอายุอานามที่มากขึ้นแต่เขาก็ยังพาทีมคว้าแชมป์สคูเดโต้ได้หนึ่งสมัยในปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่จะกลับไปยังบ้านเกิด เพื่อเล่นกับทีมฟลาเมงโก แม้จะอยู่ฟลาเมงโกได้แค่หนึ่งปีแต่เขาก็ลงสนามไปถึงสามสิบสามนัดยิงได้ถึงสิบห้าประตูหลังจากจบฤดูกาล สองพันสิบสอง เขาก็ย้ายออกจากฟลาเมงโกและไปอยู่กับอีกสองทีมจนมาปี สองพันสิบห้า เขาย้ายมาอยู่ฟูมิเนนเซ่เป็นทีมสุดท้ายที่เขาได้ลงเล่นในฐานะนักฟุตบอลอาชีพและในปี สองพันสิบแปด เจ้าตัวก็ตัดสินใจรูดม่านปิดตำนานการเป็นนักฟุตบอลด้วยการแขวนสตั๊ดไปด้วยอายุ สามสิบเจ็ด ปี หลังจากนั้นการใช้ชีวิตของเขาแม้จะมีข่าวดีบ้างไม่ดีบ้างนั่นก็แค่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่มีล้มลุกคลุกคลานบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่แค่ในช่วงเวลาหนึ่งที่เขาได้อยู่กับลูกฟุตบอลเพียงไม่กี่วินาทีเขาก็สามารถสร้างรอยยิ้มแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังและยังคงเป็นตำนานแห่งวงการฟุตบอลในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตลอดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
โตมากับนักเตะ
ตอนต่อไปถ้าอยากให้เรารำลึกถึงตำนานบทไหนเชิญคอมเมนต์เข้ามารัวๆได้เลยครับสำหรับวันนี้พวกผม ballboy Channel ขอลาไปก่อน และก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรา
มั่นคงปลอดภัย แอทโพลิแปดแปด